ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีฉลูในเดือนสิงหาคม เป็นการทำนายโดยภาพรวม ในเดือนนี้ จะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการหมุนเงินค่อนข้างจะเด่นชัด การหมุนเงิน เพราะร้อนเงินหรือหมุนเงินเพราะอยากได้เงินเพิ่มมากขึ้น คือมีเงินอยู่แล้ว แต่ งกเงินหรือเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ คืออยากได้เงินเพิ่มมากขึ้นก็จะคิดหาวิธีการที่ทำยังไงที่จะ ให้มัน งอกเงยเพิ่มพูน ทั้งที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะ มี2กรณี คือในเดือนนี้เนี่ย คุณเป็นคนเก่งนะ ในเดือนนี้ต้องใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว ทำอะไรต้องไต่ตองพิจารณาให้รอบคอบ ให้มากที่สุดให้รู้จักจังหวะเวลา มีจิตใจที่เข้มแข็ง เด็ดเดี่ยวแล้วก็เยือกเย็น มีสัมผัสที่6หรือมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์โกรธหรือโทสะจริต จะมาบดบังพลังปัญญาของคุณ ดวงการงาน งานเกี่ยวกับความสวยความงามในทุกรูปแบบ สปา เสื้อผ้าหน้าผม งานที่ต้องแสดงออก ถ่ายทอดทางอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง เช่น งานที่เกี่ยวกับวงการบันเทิง นักเขียน นักประพันธ์ งานออกแบบ รวมถึงศิลปินสาขาต่างๆ จะโดดเด่นมาก ถ้าทำผลงานดีจะได้รับรางวัลตอบแทนที่ดี ถ้ามีการตัดสินผลงานจะได้รับการพิจารณา ตามความเป็นธรรมตรงปก ตรงกับผลงานที่ทำ ระมัดระวังเรื่องของคน การผิดเงื่อนไข การทรยศหักหลัง ในเรื่องงานในช่วงนี้ไม่ควรเชื่อใจใครง่ายๆ ถ้าอะไรไม่เป็นไปตามที่คุยกันไว้ก็ให้ถอยก่อน แล้วก็เตรียมแผนสำรองไว้ ล่วงหน้าสัก 2-3 แผนเพื่อความไม่ประมาท ศัตรูอุปสรรคในช่วงนี้ได้ไพ่พระแม่โพสพ ซึ่งถือว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับพรหมญาณ เกี่ยวกับศัตรูเนี่ยก็ถ้าขึ้นไพ่ใบนี้ก็จะทำอะไรคุณไม่ได้นะ หรือถ้าจะมี อุปสรรคศัตรูก็จะลดลงไปเลยครึ่งหนึ่ง ซึ่งก็นับว่า มีความหมายดีแล้วก็เป็นไปในทางที่ดีก็ไม่ต้องกังวลอะไรมาก เพียงแต่เราก็ ระมัดระวังแก้ไขเท่าที่ ปัญหาที่เกิดอะแต่คือมันไม่ใช่ปัญหาที่หนักใหญ่หลวงขนาดแก้ไม่ได้ เพราะว่า มีไพ่ดีขึ้นนะคะ ดวงการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีนะ มีโอกาสประสบความสำเร็จทางการเงินสูง เพราะว่าคุณเป็นคนที่รู้จักการวางแผนการใช้จ่าย คือเข้าใจในสภาวะของความเป็นจริงอะ บางที อาจจะดูเหมือนขี้เหนียวในสายตาคนอื่นนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่รู้จักคุณค่าของเงิน รู้จักที่จะ วางแผนใช้จ่าย ก็ไม่ต้องไปใส่ใจสายตาคนรอบข้างหรือคนอื่นที่มองเรานะ ให้เราทำไปตาม ศักยภาพของเรา เพราะว่าการเงินที่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่น การวางแผนที่ดีจะทำให้เราไม่เดือดร้อนในเรื่องของการเงิน ดวงความรัก ได้ไพ่พระรามกับนางสีดาเป็นไพ่คู่แท้ จะมีความสุขความสมหวังในเรื่องของความรัก แต่เป็นดวงที่ต้องใช้ระยะเวลา ที่ยาวนานพิสูจน์รักแท้ หลังจากนั้นก็จะครองคู่กันอย่างมีความสุขไป จนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร คือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยก็ควรที่จะใช้เวลาคบหาดูใจกันนานๆ ไม่ควรตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ที่รวดเร็วเกินไป เพราะอาจจะทำให้เลือกผิดและพบกับความผิดหวังเสียใจได้ ถ้าใช้เวลาคบหาดูใจกันนานๆเนี่ย ผ่านอุปสรรคขวากหนามด้วยกันมาแล้ว ก็ จะครองรักกันอย่างมีความสุข หรือบางท่าน มีเกณฑ์การ กลับมาคืนดีกัน คือช่วงแรกอาจจะไม่สมหวังอะยังไม่ลงเอย มีดราม่าอะไรบางอย่างเข้ามา ก็ต้องผ่านไปช่วงเวลาประมาณหนึ่ง แล้วถ้าเกิดมีการหวนกลับมา คืนดีกัน มีลมพัดหวน ปรับความเข้าใจกัน ก็สามารถที่จะครองคู่อยู่กันอย่างมีความสุขได้ งั้นก็มีเกณฑ์ของการพบรักแท้ที่ต้องใช้ระยะเวลาการพิสูจน์รักที่ยาวนาน แล้ว อีก ในหนึ่งคือการกลับมาของคนรักเก่า กัลยาณมิตร หรือคนคุยเก่าๆ แฟนเก่า ถ้าได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน ก็สามารถที่จะกลับมาครองคู่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ไปอีกตราบนานเท่านาน คือเป็นไพ่คู่แท้ยังไงถ้ากลับมาแล้ว เข้าใจกัน ยังไงคุณก็เป็นคู่แท้ คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน ดวงสุขภาพ การเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคที่มาจากการมีเพศสัมพันธ์ อุบัติเหตุ การทะเลาะวิวาท ไม่ควรขับรถในขณะมึนเมา ขอขอบคุณชาวปีฉลูที่รับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง โชคดีมีความสุข สมหวังในทุกๆด้าน รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ